ตีสาม ตื่นไปกิ่วแม่ปานแทบไม่ได้นอนเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อเที่ยว six sense สู้ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปกิ่วแม่ปานกันแล้วนะครับผม
ไม่ไม่ ว่าไง
คือจะถามว่าทำไมถึงไม่พักใกล้กิ่วก็ต้องบอกว่าบ้านหลังเนี้ยมาก่อน plan นะครับ แต่ว่ายอมครับเพราะว่าบ้านสวยมากๆเลย
ไม่ยอมมันไม่ได้มา
ตอนนี้ชุดพร้อมลุยกิ่วมาก ตอนลงมานี่ร้อนตับแลบแน่นอน <laughs> ไปดูกันนะครับ คนเยอะมาก อากาศกำลังดีครับ ไม่หนักเกินไป
จะแบบสั่งให้ถึงเกาหลียังร้อนมันต้องไหวอยู่แล้ว อากาศแบบนี้คนเกิดที่โซลต้องไม่บ่นว่าร้อน
แล้วเราจะไปตั้งจุดดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงไหนดี
น่าเสียดายที่หมอกเยอะไปนะครับ ถึงพระอาทิตย์ขึ้นก็คงไม่เห็น พวกเราเลยตัดสินใจรีบขึ้นกิ่วกันก่อนที่คนจะเยอะดีกว่า สำหรับค่าเข้านะครับ อยู่ที่กรุ๊ปละ สองร้อย บาท โดยจะมีไกด์ท้องถิ่นคอยนำทางให้เราด้วย
โรคคือโรคหัวใจไม่ให้ไปนะคะ ถ้าใครคนหนึ่งเป็นลมเราก็กลับมาทางเดิมค่ะ
ถ้าเรารอดเขาช้างมาได้เราก็คงจะรอดหมดแหละ
ทางเดินสำหรับขึ้นกิ่วแม่ปาน มีระยะทางทั้งหมด สาม กิโลเมตร โดยจะวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ ระหว่างทางเราก็จะเดินผ่านป่าดิบเขาที่เต็มไปด้วยมอสและเฟิร์นหลากชนิด ฟังเสียงสายน้ำในห้วยกับน้ำตก โดยระยะเวลาที่ใช้เดินทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงครับ
ตรงนี้คือช่องลม
นิทรรศการป่าไม้ค่ะ
ช่องลม
ลมพัดตึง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  ถามว่าเดินธรรมดายังเหนื่อยไม่พอเหรอ
ต้นไม้บนนี้จะเริ่มเตี้ยลงนะครับผม เพราะว่ามันใกล้แสงแดดมากกว่าต้นไม้ข้างล่าง
และในที่สุดเราก็ออกจากป่ามาสู่ทะเลหมอกสักที บนเนี้ยสูงจากระดับน้ำทะเลถึง สองพัน เมตรเชียวนะ มีจุดชมวิวระเบียงไม้ด้วย อากาศที่นี่สดชื่นมากๆ สำหรับชื่อกิ่วแม่ปานนะครับ แม่ปานเป็นชื่อของสถานที่ ส่วนกิ่วเป็นภาษาเหนือแปลว่าเล็ก ซึ่งหมายถึงพวกทางเดินคับแคบลัดเลาะไปมาที่พวกเราเดินกันอยู่นี่แหละ ไฮไลท์อีกอย่างที่นี่คือดอกกุหลาบพันปีนะครับ สีแดงสวยมาก แต่ถ้าใครอยากจะดูแบบเต็มต้น แนะนำให้มาช่วงเดือนกุมภานะ และก่อนที่พวกเราจะต้องกลับเข้าป่าอีกครั้ง ถ้าเดินมาอีกหน่อย วิวตรงนี้ก็จะมองเห็นพระธาตุทั้งสองด้วยแหละ
ตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผม
เย้
เย้ เป็นไงบ้างครับ เทียบกับเขาช้าง
เขาช้างเหนื่อยแบบไม่ค่อยคุ้มอ่ะอันนี้เหนื่อยแบบคุ้มอ่ะ
คุ้มเนอะวิวร้อยล้านมาก
เออ วิวสวย
รูปสวยๆยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เพราะที่ต่อไปพวกเราจะไปสวนดอกไฮเดรนเยียอินทนนท์กัน สำหรับค่าเดินทางจะมีค่ารถไปกลับ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งให้เขาขับพาไปเถอะครับ เพราะทางแบบว่า เออ
กูรักความคอนเทนต์ของเกมของ
เพื่อ footage โอ้ยโยกประสบการณ์การนั่งท้ายปิกอัพขึ้นมาบนนี้นะครับ เราก็จะเปิด map ใหม่ไปเลยว่าที่เนี่ย
เอ้ยเปิดอะไร Odyssey เหรอ ช่วงอะไรนะฮะ
ไอ้
ไฮชินจัง
กระต่ายกระเต่าด็อกแดกด็อกแดก ด็อกแดกด็อกแดก
กระต่ายกับเต่าด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ด็อกเด็กด็อกเด็ก ต้นอะไร
เราหยุดอยู่ที่ทางแยกครับ ผ่านได้คันเดียวเขามีการวอลบอกกันก่อน
หลังจากฝ่าทางวิบากมา ในที่สุดพวกเราก็มาถึงทุ่งไฮเดรนเยียอินทนนท์กันแล้ว ทุ่งดอกไม้ที่มีดอกไฮเดรนเยียถึงเจ็ดสีด้วยกัน เนื้อที่กว่าห้าไร่ โอบล้อมด้วยหุบเขา ถือว่าคุ้มค่าที่นั่งรถเข้ามานะครับ ใครมีแพลนจะไปกิ่วแม่ปาน ขาลงก็แวะมาได้นะ
จะกลับแล้ว วิวส่งท้ายโอ้ผมยุ่งมาก
ไปแล้วนะคะ
แล้วครับ กลมกลมหลบป้ายหน่อย
หนึ่งสองสาม
สอง คือ
แต่อยากให้มาสัมผัสความตระการตา ไม่ใช่ดอกไม้นะคะทางค่ะ ค่ะแน่นอนค่ะ หน้าที่ในการล็อกน้องไม่ให้ปิว
ว้าวล็อกน้องดีๆ
ล็อกน้องดีๆก่อนกู
เขายืนตามเราก็หมดแล้วครับเขายืนตามเราก็หมดแล้ว
เป็นการปลุก เกือบแสกหน้าไปแล้วหนึ่ง
มัวแต่มองวิวกลับมาเรียบร้อยแล้วครับแถวนี้เขาเรียกว่าบ้านผาหมอนนะครับผมทางด็อกแดกมากตอนนี้จะมีแฮชแท็กของทริปนี้นะครับว่าเชียงใหม่ด็อกแดกด็อกแดก
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ พรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนไปนั่งชิลๆในคาเฟ่กันบ้าง ขอตั้งชื่อทริปว่า Cafe Day เลย รอชมกันนะครับ